มาดูสวนพี่น้องวันเนี้ย มาดูสวน มาดูสวน ฝนไม่ตกจ้าวันเนี้ย พาพี่น้องมาดูสวนตอนเย็น ว้าวว้าวว้าว เลาะดูก่อน ฟักทองนายพล มีหลายลูกนี่ว่ะ โอ้ นางเอาไม้รองไว้ มาดูสวนกันทุกคนเลย น้องฝั่งนู้นก็มา อีกเจ้าหนึ่งก็มาพี่น้องนู่น ตอนเย็นพี่น้อง มาดูสวนสักหน่อย นายพลรดผักอะ ดูน้ำพี่น้อง ดูน้ำ น้ำขึ้น น้ำขึ้นเยอะมาก น่ากลัวจังเลยอะ โอ้โห จะถึงที่เราแล้วอะ ผาดจ้อมลงไปมันน่าจะมีปลาเนาะ ปลามันไม่มีอะ ตัวเงินตัวทองมันเยอะ ลงไปตักเอาเลยทีนี้ไม่ต้องดูด มางวดที่แล้วยังไม่ขึ้นขนาดเนี้ย น้ำน่ากลัวจัง นายพลรดผักพี่น้อง มากันครบทีมวันเนี้ย มาดูที่ใครที่มัน ต้นมะเขือ เขามีกล้วยด่าง เราก็มีมะเขือด่าง <laughs> ใครต้องการซื้อมะเขือด่างมั้งคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง บ๊ายบาย